สวัสดีเช้านี้ค่ะทุกคน <laughs> พาเข้าป่าค่ะทุกคนพาเข้าป่าอีกแล้วเนาะนะคะ นานแล้วไม่เจอนกเงือกเนาะนะคะ ทุกคนมาหลายรอบแล้วไม่เจอนกเงือก แต่วันนี้เหมือนจะได้ยินเสียงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะเจอนกเงือกไหมนะนะคะ ได้ยินไหมเสียงเขา แต่ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ใกล้หรือไกลเราเนาะนะคะ ไม่แน่ว่าเราอาจจะเจอนกเงือกค่ะทุกคน เนี่ยเสียงร้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะ น้องหมาน่ารักมากเลยทุกคน นี่อีกกลุ่มหนึ่ง น่ารัก อยู่แต่พันธุ์เล็กนะคะ คิสุ บอมบอม แล้วก็ น่าจะเป็น สายพันธุ์อะไรนะ ขี้ก็ต้องเก็บแล้วนะคะทุกคน อุ๊ย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมองเห็นไหมเนาะนะคะ มีนกแก้ว มีนกแก้ว มี นกขมิ้นค่ะทุกคน นกขมิ้น3ตัว นกแก้วตัวหนึ่งแล้วก็มีกระรอกด้วยค่ะ นี่น่าจะย้อนแสง อันนี้นกอะไรอ่ะ สีขาวอ่ะ เดี๋ยวย้อนแสง นกสีขาวนกอะไรทุกคน เนี่ย เขาเรียกนกอะไรเนาะเนี่ย เมื่อกี้เห็นมีนกแก้วด้วย เดี๋ยวหาไม่เจอ อยู่ต้นเดียวกันเนาะนะคะ ต้นตาล <laughs> ใช่นกนางนวลปะ <laughs> ไม่รู้เนาะนะคะ พูดผิดบอกผิดบอกถูกก็ขออภัยนะคะทุกคน มันจะมีนกแก้วด้วยเนาะนะคะทุกคน แต่ว่าตัวเขาเขียวมาก ตัวเขาเขียวเราถ่ายเรามองไม่เห็น ตัวสีเดียวกับใบไม้ใบตาล เจอแล้วค่ะทุกคนนกเงือก แต่อยู่สูงมากเลย เจอ2ตัวนั่นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพ่อกับแม่ค่ะนะ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะลงมาใกล้ๆเราไหมเนาะนะคะ อยู่สูงเกิน แหงนจนปวดคอแล้วทุกคนเอ้ย เสียงเขาร้อง อันนี้นกอะไรคะทุกคน สารพัดนก <laughs> ตัวสีดำตาแดงๆ นกกาเหว่าปะ นั่นแหละค่ะก็คือนกเงือกเนาะนะคะทุกคน วันนี้ก็ถ่ายแบบไกลๆซูมเข้าไปก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะนะคะ ยังไงก็ไว้โอกาสหน้านูจะแก้ตัวใหม่เนาะนะคะทุกคน วันนี้ก็ได้มาฝากเพื่อนๆแค่ สองตัวนกเงือก <laughs> แบบ มุมสูงเนาะนะคะ ภาพมุมสูง ยังไงก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ